สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการวิเคราะห์คู่ของเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับทำการแข่งขันวันเสาร์ที่ สอง มกราคมเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทย เตะที่สนามเดอะฮอว์ธอร์น สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับพบกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง ฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนเนี่ยชนะไป สามสิบสาม ครั้ง เสมอ ยี่สิบเก้า ครั้ง แพ้ หกสิบเจ็ด ครั้ง สถิติ head to head หก นัดหลังสุดครับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนชนะไป สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง เจ้าบ้านเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ เสมอ สอง นัด แพ้ สาม นัด ยิงได้ สาม ประตู เสียไปทั้งหมด สิบสอง ประตูสำหรับปีนี้ลงเตะในบ้าน แปด นัด ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ ห้า นัด ยิงได้ ห้า ประตู เสียไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตู เก็บได้ ห้า คะแนน ฝั่งอาร์เซนอลผู้มาเยือนครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด ยิงได้ เจ็ด ประตู เสียไปทั้งหมด ห้า ประตู สำหรับปีนี้นะครับฝั่งของอาร์เซนอลเองเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือน แปด นัด ชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สี่ นัด ยิงได้ เจ็ด ประตู เสียไปทั้งหมด แปด ประตู เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนเจ้าบ้านนัดที่แล้วแพ้ลีดยูไนเต็ดคาบ้านศูนย์ประตูต่อห้า นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างแซมโอไรท์น่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยให้แมตต์ฟิลิป รูเมนซอยอส คอนเนอร์กันลาเกอร์ คาลัมโรบินสัน และก็เกรดี้เดียนกาน่าจะลงเล่นเป็นกองกลาง ห้า คนหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับคารันแกรนกองหน้าตัวเป้าของทีมในการลุ้นยิงประตู ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลครับนัดที่แล้วออกนอกบ้านชนะไบรตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ชนะมา สอง นัดติด นัดนี้มิเกล อาร์เตต้าน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่แล้วก็กรานิตซากาลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนมิเอลสมิธโร กาเบรียลมาติเนลนี่แล้วก็บูกาโยสกาจะลงเล่นเป็น สาม ตัวรุกของทีมหาจังหวะในการเปิดบอลให้กับปีเอเอเมริกโอบาเมยองกองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตู ส่วนฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนครับไม่ชนะมา หก นัดติดทำให้จมอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางต่อไป นัดนี้เจอทีมใหญ่ทำให้ต้องเล่นในระบบ สี่ หก ศูนย์ เพื่อเน้นเก็บ หนึ่ง คะแนนให้ได้ และหวังโบนัส สาม คะแนนเต็มจากลูกฟรีคิก แล้วก็ลูกตั้งเตะมุม ส่วนอาร์เซนอลครับชนะมา สอง นัดติดทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกองกลางละอ่อนของทีมกำลังฟอร์มดีกล้าเล่นกล้าลากเลื้อยกระชากบอลด้วยความมั่นใจ และสร้างปัญหาให้แก่เกมรับของเจ้าบ้านได้อย่างหนักใจ ถ้าโอบาเมยองเนี่ยไม่พลาดง่ายๆ ก็น่าจะทำให้อาร์เซนอลนั้นชนะเจ้าบ้านทำสถิติชนะ สาม นัดติดไปได้อย่างติดต่อกันอย่างแน่นอน